สวัสดีครับ ผมเป็น dealer กับบริษัท Unilever บริษัทที่ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ยอดขายทั่วโลกมากกว่า 2 ล้านล้านบาทต่อปี จาก 190 ประเทศทั่วโลก มีทุนวิจัยพัฒนาสินค้า 65,000 ล้านบาทต่อปี มีสินค้ามากกว่า 400 ตราสินค้า อาทิเช่น บีทโดบลักซันซิลสไล ไม่ทราบว่าเคยหรือเคยใช้ไหมครับ ปกติเราซื้อสินค้า Unilever มาทั้งชีวิต แต่ไม่เคยได้เงินคืน แต่ถ้าวันนี้เราเปลี่ยนมาซื้อสินค้าเกรด A โดยตรงกับ Unilever แล้วได้เงินคืนด้วยดีไหมครับ Unilever บอกว่าต้นทุนสินค้า 40% อีก 60% เนี่ยเราจ่ายให้กับค่าการตลาด ค่าโฆษณา ถ้าเราซื้อสินค้า 100 บาท เหมือนทิ้งเงินไป 60 บาทครับ ถ้าซื้อสินค้า 100,000 เหมือนทิ้งเงินไป 60,000 ซื้อ 1 ล้านทิ้งไป 600,000 ซื้อของทีเหมือนทิ้งบ้านทิ้งรถ วันนี้เราสามารถใช้สินค้าฟรีจากค่าการตลาดได้ เพียงแค่เปลี่ยนมาซื้อตรงกับ Unilever แล้วรับเงินปันผลคืน ทุกวันที่ 15 ของเดือน แบบนี้ด้วยดีไหมครับ แล้วทำไมต้องเป็นสินค้าอุปโภคและบริโภคทราบไหมครับ เพราะปัจจุบันยอดธุรกิจในเมืองไทยต่อปีนะครับ จะเป็นยอดสกินแคร์ 42,000 ล้านบาท เป็นอาหารเสริม 36,000 ล้านบาท เป็นยาสีฟัน 10,000 ล้านบาท เป็นเครื่องดื่มนะครับ 400,000 ล้านบาท แต่ถ้าวันนี้คุณได้รับส่วนแบ่งการตลาดสัก 1% คุณสนใจไหมครับ แต่ถ้าขายอย่างเดียวคงไม่ได้ 1% วันนี้ Unilever ได้เอาสินค้าเกรด A มาใส่ไว้ในเครือข่ายและขยายไปทั่วโลก ตอนนี้เราเริ่มต้นที่ประเทศไทย ขยายแล้วไปที่กัมพูชา มาเลเซีย ลาว สิงคโปร์ ปีหน้าเราจะขยายไปเวียดนามครับ และทั่ว AEC อนาคต ทั่วโลก ปัจจุบันครับ มีคนประสบความสำเร็จมากมายหลายคนครับ รับรายได้มากกว่า 100 ล้าน 50 ล้าน 30 ล้าน 10 ล้าน 5 ล้าน ยกตัวอย่างนะครับ คุณเจอรี่ เป็นนักธุรกิจตอนมาทำติดหนี้ 18 ล้าน ปัจจุบันรับรายได้มากกว่า 100 ล้านครับ คุณหยกครับ เริ่มทำตั้งแต่เป็นนักศึกษา วันนี้รับไปแล้วเกือบ 20 ล้าน คุณจุ๋มครับ เป็นเจ้าของสำนักงานบัญชี มีลูกค้ากว่า100 ราย วันนี้รับไปแล้วมากกว่า 7 ล้านครับ คุณปุ้น อดีตผู้บริหารบริษัทปูนยักษ์ใหญ่ ปัจจุบันลาออกมารับรายได้มากกว่า 7 ล้านครับ ไม่ทราบว่าฟังแนวคิดทั้งหมดนี้ของ Unilever ถ้าคะแนนเต็ม 10 คุณให้กี่คะแนนครับ ธุรกิจ Unilever เราเริ่มต้นง่ายๆครับทำแค่ 2 อย่าง คือกระจายสินค้าและกระจายข้อมูล หรือใช้สินค้าเรียนรู้และชวนคนครับ 1 คือกระจายสินค้า เราเริ่มต้นใช้สินค้าเกรด A ของ Unilever ใช้เกิดความเปลี่ยนแปลง 2. กระจายข้อมูลครับ โทรบอกเพื่อนบอกญาติว่า Unilever เปิด Project ใหม่ สนใจไหม หรือกระจายข้อมูลทางโซเชียลเน็ตเวิร์กผ่าน Facebook Line ก็ได้ครับ เราเริ่มต้นเลยนะครับ เพียงแค่กระจายข้อมูล บอกเพื่อนบอกญาติสัก 6 คนในรุ่นที่ 1 นะครับ รุ่นที่ 1 ครับ ไปชวนรุ่นที่ 2 เป็น 36 คน รุ่นที่ 2 ไปชวนรุ่นที่ 3 ผ่านไป 6 รุ่นครับ จะมีคนในองค์กร 50,000 คนครับ ถ้า 50,000 คนบริโภคคนละ 1,000 บาทต่อเดือนนะครับ จะเกิดยอดธุรกิจ 50 ล้าน เราจะรับ 5% จากบริษัท Unilever จะมีรายได้2,500,000 บาทต่อเดือน ถ้าเกิดขึ้นได้ 100% นะครับ แต่ถ้าเกิดเพียงแค่ 10% ครับ รับรายได้ 250,000 ต่อเดือนครับ แต่เพียงแค่ 1% ครับ เรารับครับ 25,000 คำถามครับ ถ้าคุณเลือกได้เนี่ย คุณจะรับกี่เปอร์เซ็นต์ดีครับ ผมแนะนำนะครับ ให้เซ็นสัญญาเป็นคู่ค้ากับ Unilever ด้วยเงินเพียง 600 บาทตลอดชีวิต คุณจะได้สิทธิ์ซื้อตรงและขยายสิทธิ์ต่อได้ทั่วโลก และที่สำคัญได้ท่องเที่ยวครับ ไปต่างประเทศปีละ 2 ครั้งครับ